ตำนานพญาคันคากเป็นเรื่องเล่าโบราณของชาวอีสาน ว่าด้วยการต่อสู้เพื่อขอฝนกลับคืนให้โลก และเป็นที่มาของประเพณีบุญบั้งไฟมาจนทุกวันนี้ เมื่อพญาแถนโกรธโลกมนุษย์ จึงไม่ให้ฝนตกถึงเจ็ดเดือน ทั้งคน สัตว์ พืช ต่างพากันเดือดร้อนสิ้นหวังทั่วแผ่นดินสรรพสัตว์จึงมาชุมนุมปรึกษากัน ทั้งพญานาค ต่อ แตน ต่างยกทัพขึ้นไปปราบพญาแถน แต่ก็ล้วนพ่ายแพ้กลับมาทั้งหมด จนพญาคันคากลุกขึ้นอาสา วางแผนรวมพลังปลวก มอด แมลงป่อง ตะขาบ เตรียมการโจมตี โดยใช้ปัญญามากกว่าแรง ปลวกก่อจอมสูงขึ้นถึงเมืองฟ้า มอดทำลายด้ามอาวุธ แมลงป่องและตะขาบกัดต่อยไพร่พล พญาแถนจึงจำยอมแพ้ และได้ทำสัญญาไว้ว่า เมื่อจุดบั้งไฟ พญาแถนจะให้ฝนตก เมื่อกบเขียดร้องคือสัญญาณฝนมา และเมื่อได้ยินเสียงว่าวฝนจะหยุดเพื่อเริ่มฤดูเก็บเกี่ยว